สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel นะครับเช้าวันนี้เรามา ชมในส่วนของพืชผักธรรมชาติกันนะครับคุณผู้ชมนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นในส่วนของ ลำต้นและก็ใบของ ต้นผักหนามนะครับคุณผู้ชมสาเหตุที่เรียกว่าต้นผักหนามเพราะอะไรเหตุผลก็เพราะว่านะครับลำต้นของเขามีหนามนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับผักหนามส่วนมากผักหนามเนี่ยนะครับจะขึ้นอยู่ตามแม่น้ำลำคลองนะครับตามริมฝั่งนะครับริมฝั่ง แม่น้ำลำคลองนะครับแต่นี่ในส่วนของผักหนามตามธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมนี่คือยอดอ่อนนะครับคุณผู้ชมยอดอ่อนของผักหนามนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่คือจะเป็นในส่วนของลักษณะใบของผักหนามนะครับอันนี้เริ่มที่จะโตเต็มที่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่คือผักหนามนะครับลำต้นจะมีหนามนะครับ ในส่วนของผักหนามเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับเราสามารถที่จะนำไปเป็นผักนะครับรับประทานกับเมนูลาบน้ำพริกต่างๆนะครับให้รสชาติอร่อยดีนะครับนี่คืออีกหนึ่งยอดนะครับคุณผู้ชมนะครับสวยงามมากครับ นี่จะเป็นในส่วนของยอดอ่อนนะครับยอดอ่อนของผักหนามนะครับคุณผู้ชมนะครับหากว่าเรานำไปรับประทานเป็นผักนะครับเราก็จะนำยอดประมาณนี้นะครับไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่เกินไปนะครับนี่คือเป็นยอดผักหนามที่เราสามารถนำไปรับประทานนะครับการที่จะนำไปรับประทานเป็นผักนะครับเราคงจะเลือกเอาในส่วนของยอดอ่อนนะครับนำของยอดอ่อนหรือว่าประมาณนี้ก็รับประทานได้แล้วนะครับเป็นผักนะครับแล้วก็อีกหนึ่งยอดนะครับยอดนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเราสามารถที่จะรับประทานหรือว่ากินดิบนะครับรับประทานสดๆได้นะครับรับประทานสดๆนะครับ ผักหนามนะครับคุณผู้ชมเราสามารถที่จะเด็ดนะครับเด็ดประมาณนี้นะครับเอาเฉพาะยอดนะครับลำต้นที่อ่อนๆนะครับคุณผู้ชมเอาลำต้นที่ด่วนอ่อนนะครับไปรับประทาน กับน้ำพริกหรือว่าเมนูลาบต่างๆได้เลยนะครับนี่ครับผักหนามนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของการรับประทานนะครับหรือว่านำไปกินนะครับบริโภคเราก็สามารถที่จะรับประทานได้ทั้งยอดสดๆแล้วก็หรือว่านำไปนึ่งหรือว่านำไปลวกกับน้ำร้อนนะครับได้เลยนะครับการลวกก็เราไม่ใช้เวลาลวกประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับเห็นว่ายอดผักหนามยุบตัวดีแล้วนะครับเราก็นำมารับประทานได้เลยนะครับอร่อยนะครับคุณผู้ชมนะครับต้นอีกต้นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ยอดอ่อนนะครับ นี่ครับยอดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับเป็นผักหนามธรรมชาตินะครับ เป็นผักหนามธรรมชาตินะครับคุณผู้ชม นี่ครับยอดเราสามารถนำไปรับประทานได้เลยนะครับยอดขนาดนี้ก็รับประทานได้นะครับคุณผู้ชม ยอดขนาดนี้เราสามารถเก็บไปรับประทานไปกินได้เลยนะครับ กินสดบริโภคสดๆนะครับหรือว่านำไปลวกนะครับขึ้นอยู่ที่การชอบของแต่ละท่านนะครับนี่ครับยอดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผักหนามนะครับลำต้นจะมีหนามนะครับคุณผู้ชมสาเหตุที่เรียกผักหนามนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ